รู้ทันกันโกง ขอเสนอเรื่อง หยุดทุจริต หยุดทำลายชาติ ตอนหยุดทุจริต หยุดทำลายชาติ จากตอนที่แล้วเราได้รู้ว่าทุจริตคือการดำเนินการบางอย่างที่หวังประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้องที่กฎหมายระบุต้องรับโทษทั้งมากและน้อยแต่ที่สำคัญคือผิดศีลธรรม อีกทั้งการกระทำนั้นใช้อำนาจในทางที่ผิดซึ่งส่งผลกระทบความเสียหายต่อส่วนรวม ซึ่งหากยังคงเป็นอย่างนี้ต่อไปนับวันประเทศไทยของเราก็ค่อยๆเสื่อมถอยลงไปทุกวี่ทุกวันดังนั้นเราต้องร่วมมือร่วมใจกันผลักดันการขจัดโกงให้ออกไปจากสังคมไทยด้วยกลไกสี่แนวทางง่ายๆคือ หนึ่ง การสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานและภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านการทุจริตซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนสถาบันการเมืององค์กรภาคประชาสังคมประชาชนองค์กรอิสระและสถาบันตุลาการจัดสรรอำนาจให้แต่ละองค์กรอย่างเหมาะสมสามารถถ่วงดุลและสร้างความร่วมมือระหว่างกันแล้วเสริมความแข็งแกร่งของกลไกการตรวจสอบการทุจริตในระยะยาวด้วยมาตรการทางความร่วมมือและประสานงานระหว่างองค์กรทั้งทางตรงและทางอ้อมตลอดจนร่วมสร้างความร่วมมือในระดับสากล สอง พัฒนากฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตโดยในคดีทุจริตให้สามารถดำเนินคดีและลงโทษผู้กระทำความผิดได้รวดเร็วไม่มีข้อยกเว้นละเว้นโทษหรือรอลงอาญาลดการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ของรัฐองค์กรป้องกันและปราบปรามการทุจริตต้องเป็นอิสระอย่างแท้จริงกระบวนการคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ สาม ส่งเสริมการสร้างพลังอำนาจทางสังคมให้ภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมในการต้านทุจริตมากขึ้นโดยให้สิทธิประชาชนสามารถฟ้องร้องในคดีการทุจริตและให้ร่วมกันสร้างเครื่องมือการป้องกันและปราบปรามทุจริตที่ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมได้อย่างสภาประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันหรือกองทุนสนับสนุนภาคประชาชนต้านคอร์รัปชันตลอดจนสร้างความร่วมมือกับเครือข่ายต่อต้านการทุจริตในระดับนานาชาติส่งเสริมบทบาทสื่อมวลชนเพิ่มศักยภาพองค์กรภาคประชาสังคมให้มีอิสระในการเปิดเผยข้อมูลกรณีการทุจริตและปฏิบัติงานร่วมกับองค์กรต่อต้านการทุจริตในภาครัฐ สี่ การเสริมสร้างสังคมคุณธรรมความดีสถาบันครอบครัวการศึกษาและศาสนาจะต้องช่วยกันสร้างจิตสำนึกสาธารณะและค่านิยมเชิงบวกลดการกระทำทุจริตมุ่งเน้นพัฒนาคนที่จิตใจให้มีคุณภาพมากกว่าเชิดชูวัตถุ จากกลไกต้านทุจริตทั้งสี่แนวทางนี้นะครับหากสำเร็จประชาชนอย่างเราๆจะช่วยปิดช่องทางการทุจริตได้มากขึ้นคนทำผิดไม่ลอยนวลลงโทษได้ทันทีไม่มียกเว้นผู้มีอำนาจหน้าที่ข้าราชการและนักการเมืองเกรงกลัวการตรวจสอบและกฎหมายมากขึ้นไม่กล้าทุจริตทำงานเต็มประสิทธิภาพ ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าชาวประชาก็ยิ้มได้หากอยากให้ประเทศไทยเจริญรุดหน้าก็ถึงเวลาที่ทุจริตต้องออกไปจากสังคมไทยหากทุกคนทุกฝ่ายร่วมมือติดตามปรับเปลี่ยนแก้ไขสิ่งที่ผิดแล้วคำว่าทุจริตก็จะหมดไป ร่วมกันชม เชียร์ และแชร์ข้อมูลดีๆกับเรากันได้ ในตอนต่อไปกับพวกเรา รู้ทัน กันโกง